สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันนลินี โสรณสุทธิ และรายการ OKMD Family ที่จะมาชวนคุยกันเรื่องธรรมชาติธรรมชาติสำหรับหัวข้อของรายการในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันว่าด้วยเรื่องของทฤษฎีจีบค่ะ ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมมีทฤษฎีจีบเฉพาะตัวที่ใช้ได้ผลทุกๆครั้งหรือเปล่าคะ เวลาที่คุณชอบใครสักคนหนึ่งเนี่ย คุณทำยังไงคะให้เขาหันมาสนใจ สำหรับบางคนนะคะ ก็อาจจะทำตัวคูลๆเวลาที่คนที่เราชอบเนี่ยอยู่ใกล้ๆหรือว่าเดินผ่านมา บางคนก็อาจจะใช้วิธีการที่นำขนมที่ทำเองมาฝาก หรือบางคนก็จะพูดให้ชวนขำขัน แล้วก็เล่าเรื่องตลกให้เขาเนี่ยได้หัวเราะ อีกบางคนก็อาจจะใช้วิธีการแต่งตัวด้วยเครื่องประดับและเสื้อผ้าที่สะดุดตาเพื่อที่จะให้เขาหันมาสังเกตเห็นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดที่พูดมานี้ก็คงจะเพื่อที่จะบอกเป็นในๆว่า คุณครับมองมาที่ผมสิครับ ผมเนี่ยเก่งสุดๆ ดีสุดๆ หล่อสุดๆ เลือกผมนะครับ นอกจากมนุษย์แล้วเนี่ยสัตว์อื่นๆก็มีทฤษฎีจีบเฉพาะตัวเพื่อที่จะดึงดูดให้เพศตรงข้ามที่ตัวเองพึงพอใจเนี่ยหันมาสนใจเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นการใช้ลักษณะที่โดดเด่น สีสันที่สดใสสวยงาม เสียงอันไพเราะ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่ายรำตามจังหวะ แล้วก็กลิ่นที่มีความพิเศษเฉพาะตัวค่ะ แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยที่พูดมาก็เพียงเพื่อที่จะสร้างความประทับใจให้กับคุณแฟนในอนาคตนั่นเองค่ะวันนี้ก็เลยจะมาชวนทำความรู้จักกับทฤษฎีจีบของสัตว์ต่างๆกันค่ะ ทฤษฎีแรกที่จะพูดถึงนะคะ ก็ขอเรียกว่าทฤษฎีหนุ่มรูปงามก็แล้วกันค่ะ สัตว์เพศผู้เนี่ยมักจะมีสีสันที่ฉูดฉาดสดใสกว่าเพศเมียนะคะ เพราะว่าเพศเมียเนี่ยจะต้องออกแรงแล้วก็ทุ่มเทในการที่จะผดุงแล้วก็เลี้ยงดูลูกๆ แล้วก็ต้องรอจนลูกๆเนี่ยเติบโตขึ้น ถึงจะสามารถมีสัมพันธ์รักครั้งใหม่ได้ ดังนั้นจึงทำให้จำนวนของเพศเมียที่พร้อมที่จะผสมพันธุ์หรือหาคู่เนี่ยลดลงอย่างมาก ก็เลยทำให้เพศผู้เนี่ยค่ะจะต้องใช้ความพยายามอย่างสูงที่จะเรียกร้องหรือว่าดึงดูดความสนใจให้สาวๆหันมาสนใจตัวเองนะคะ นอกเหนือจากการแสดงออกเพื่อเรียกร้องความสนใจแล้วนะคะ วิธีที่เขาแสดงออกก็มักจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงคุณภาพและก็ศักยภาพของเขาอย่างตรงไปตรงมาด้วยค่ะ อย่างเช่นนกเพศเมียเนี่ยจะชอบนกเพศผู้ที่มีสีสันสดใส ที่สุด ขนยาวที่สุด แล้วก็มีเสียงเพลงขับขานที่มีท่วงทำนองที่ซับซ้อนที่สุด ซึ่งก็จะมีแต่นกเพศผู้ที่มีความแข็งแรงที่สุดเท่านั้นที่จะทำออกมาได้ดีค่ะ สีสันและความสามารถของนกตัวผู้ที่แสดงออกมาเนี่ยจะบ่งบอกถึงสุขภาพของเขาค่ะ การแสดงออกที่โดดเด่นเนี่ยจะบ่งบอกถึงความสามารถในการหาอาหาร บอกถึงสุขภาพที่แข็งแรงไม่ป่วย ซึ่งเป็นลักษณะที่นกเพศเมียเนี่ยต้องการที่จะถ่ายทอดไปยังลูกหลานของเธอนั่นเองค่ะ สัญญาณที่บ่งชี้ถึงความเป็นคุณแฟนแสนดีที่ไม่หลอกลวงนี้ก็ไม่ได้ใช้เฉพาะสำหรับนกเท่านั้นนะคะกบหนุ่มที่มีเสียงเพลงที่ได้รับความนิยมจากสาวๆมากกว่า ก็มักจะมีลูกหลานที่เติบโตได้เร็วกว่า และตัวใหญ่กว่ากบหนุ่มที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมนะคะ ปลาหางนกยูงสาวบางพันธุ์นะคะ ชอบปลาหนุ่มที่มีจุดสีส้มสว่างกว่า เพราะว่าจุดสีส้มเหล่านี้เนี่ยจะเป็นเครื่องหมายที่บ่งชี้ว่าพวกเขาสามารถหาอาหารที่มีคุณภาพสูงกว่าพวกที่มีสีหม่นค่ะ ส่วนปลาสติกเกอร์แบลสิบห้าหนามตัวเมียนะคะ ก็จะสนใจตัวผู้ที่ขี้เล่นค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เขาโบกหางหรือว่าแผ่คลีบออกมาตอนที่เต้นรำขณะผสมพันธุ์นะคะ ยิ่งพลิ้วเท่าไหร่ก็ยิ่งบ่งชี้ถึงความเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีมากตามไปด้วยค่ะ ทฤษฎีถัดมานะคะ ขอเรียกว่าลีลาเริงระบำค่ะ สัตว์แต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีวิธีจีบที่หลากหลายในการดึงดูดความสนใจของเพศตรงข้ามผู้เป็นที่รักนะคะ นกเนี่ยจะใช้ประโยชน์จากแผนหางแล้วก็ขนนกที่มีรูปร่างสวยงาม มีลวดลายซับซ้อน หรือมีสีสันที่สดใส ส่วนแมงมุมกระโดดก็จะเลือกที่จะเต้นระบำในท่ายากนะคะ โดยพวกมันเนี่ยจะโบกขาที่เหมือนกับไม้บาตองของวาทยากร แล้วก็สั่นสายร่างกายไปมา ซ้ำยังอวดสีสันที่สดใส อย่างเช่นสีแดง สีเขียว และสีน้ำเงินด้วยค่ะ กิ้งก่าตัวผู้บางตัวนะคะ จะมีสีสันสดใส แล้วก็ผงกหัวขึ้นลงเพื่อแสดงพลังอวดสาว ส่วนหมึกตัวผู้ก็จะว่ายน้ำตามจีบตัวเมียนะคะ พร้อมกับสลับลวดลายไปมาด้วยการเปลี่ยนสีบนผิวหนัง เพื่อจะดึงดูดความสนใจจากหมึกสาวค่ะ มาถึงตรงนี้ก็คงจะมีคำถามนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมถึงมีแต่ตัวผู้ที่ถูกเลือก มีข้อยกเว้นบ้างหรือเปล่า ก็มีนะคะ มีสัตว์ไม่กี่ชนิดค่ะ ที่ตัวเมียมีสีสันฉูดฉาด ตัวอย่างหนึ่งก็คือปลาไพซึ่งจะมีความใกล้เคียงคล้ายคลึงกับม้าน้ำนะคะ ก็คือตัวผู้เนี่ยจะเป็นคุณพ่อตัวอย่างที่คอยที่จะอุ้มถุงไข่ฟูมฟักลูกๆ ทำให้ตัวผู้เนี่ยมีช่วงเวลาในการผสมพันธุ์เนี่ยสั้นกว่าตัวเมีย ก็เลยเป็นที่มาของว่าตัวแม่เนี่ยกลายเป็นผู้ถูกเลือกแทนค่ะ เอาละค่ะ พูดถึงรูปลักษณ์และก็ลีลากันไปแล้วนะคะ คราวนี้หันมาฟังเสียงกันบ้างดีกว่าค่ะ บทเพลงสื่อรักก็คืออีกทฤษฎีหนึ่งที่ใช้ได้ผลนะคะ สัตว์หลายชนิดเนี่ยใช้เสียงในการเรียกคู่ อย่างเช่นนก กบ จิ้งหรีด จักจั่น พวกนี้เนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ขับขาน ครวญเพลง หรือบรรเลงดนตรีดึงดูดสาวๆให้เข้ามาหานะคะ เปรียบเสมือนเพลงโฆษณาที่อวดอ้างคุณสมบัติด้านสุขภาพและก็ความแข็งแรงของหนุ่มๆค่ะ ทฤษฎีต่อมานะคะ ขอเรียกว่าชนะใจด้วยความแข็งแกร่งค่ะ ในสัตว์หลายชนิดนะคะ ตัวผู้เนี่ยจะแข่งขันกันเอง การแข่งขันเนี่ยก็คือไม่ได้ตั้งใจที่จะเข่นฆ่าคู่ต่อสู้นะคะ แต่เพื่อที่จะแสดงออกว่าใครคือผู้ที่แข็งแกร่งมากที่สุดนะคะ สัตว์เลื้อยคลานหลายๆชนิดนะคะ ก็จะใช้วิธีการต่อสู้กัน ส่วนยีราฟก็จะต่อสู้กันด้วยคอยาวๆของมันนะคะ ส่วนกวางหรือสัตว์ที่มีเขาอื่นๆ ก็จะใช้เขาในการขวิดหรือดันกันค่ะ แมลงปีกแข็งหลายๆชนิดมีเขาไว้สำหรับการต่อสู้ค่ะ ด้วงกว่างตัวผู้จะมีเขาขนาดใหญ่ที่ใช้ผลักดันตัวผู้ตัวอื่นให้ออกไปจากโพรงตัวเมียนะคะ ตัวที่มีเขายาวกว่าก็มักจะเป็นผู้ชนะค่ะ ส่วนด้วงงวงบางประเภทก็จะมีปากที่เรียวยาวนะคะ ซึ่งสามารถที่จะใช้ดันคู่ต่อสู้นะคะ ดีดคู่ต่อสู้ให้ตกจากกิ่งไม้ไปเลย และกลายเป็นผู้ชนะในที่สุดค่ะ ทฤษฎีต่อไปคือของขวัญแทนใจ ทฤษฎีที่แสดงถึงความรักความใส่ใจ มนุษย์ชอบที่จะให้และรับของขวัญ สัตว์อื่นๆก็เช่นเดียวกันนะคะ ของขวัญที่พวกสัตว์ส่วนใหญ่จะหามาให้เนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับอาหารค่ะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยต้องถือว่าแมลงเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เลย แมลงวันตัวผู้เนี่ยจะนำอาหารมากำนันให้หญิงสาวนะคะ ยิ่งกินอาหารมากเท่าไหร่ ตัวเมียก็จะยิ่งผสมพันธุ์กับมันได้นานขึ้นค่ะ ในแมลงวันผลไม้ชนิดหนึ่ง ตัวผู้จะโยนอาหารให้ตัวเมียกินเป็นอาหารว่างนะคะ ผู้ชายที่ให้ของขวัญที่ใหญ่กว่าและมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่า ก็จะได้รับความสนใจจากผู้หญิงนานขึ้นค่ะ สัตว์อื่นๆก็ให้ของขวัญเป็นอาหารเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นนกเจยูเรเชียนจะคาบอาหารมาให้แฟนตอนจีบกัน และเพื่อที่จะเสริมสร้างความผูกพันนะคะ ตัวผู้ก็จะนำอาหารที่มีความหลากหลายประเภทนะคะ มาให้แฟนสาวเลือกขึ้นอยู่กับว่าเธอหิวหรือว่าต้องการจะกินอะไรนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยตัวผู้ก็จะนำอาหารมาให้ตัวเมียตอนที่กำลังฟักไข่ค่ะ นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลสังเกตพบว่ามีโลมาบางชนิดนะคะ ที่อาจจะให้ฟองน้ำทะเลเป็นของขวัญแทนใจกับสาวๆค่ะ โดยตัวผู้เนี่ยจะทึ้งฟองน้ำออกจากหินแล้วก็คาบไปให้ตัวเมียนะคะ และบางครั้งพวกมันก็จะขว้างฟองน้ำใส่ตัวเมียด้วย พวกเขาสันนิษฐานกันว่านั่นอาจจะเป็นกลยุทธ์ที่แกล้งให้ตัวเมียตกใจค่ะ อุ๊บ ถัดมาก็ขอพูดถึงเรื่องกลิ่นกันบ้างนะคะ กลิ่นรันจวนใจทฤษฎีที่ใช้เคมีเป็นสื่อค่ะ สัตว์หลายชนิดนะคะ ผลิตสารเคมีที่มีกลิ่นพิเศษเฉพาะตัวที่เรียกว่าเฟโรโมน กลิ่นนี้เนี่ยมีไว้เพื่อบอกคู่ชีวิตเกี่ยวกับสุขภาพ สถานที่อยู่ และความพร้อมในการผสมพันธุ์ค่ะ แมลงหลายชนิดเนี่ยสื่อสารด้วยเฟโรโมนนะคะ และพวกมันก็สามารถที่จะสัมผัส กับสารเคมีนี้ด้วยหน่วยรับที่อยู่บนหนวดของมันค่ะ อย่างผีเสื้อกลางคืนตัวผู้เนี่ยนะคะ จะมีหนวดที่เป็นพู่ ขนาดใหญ่นะคะ คล้ายๆกับขนนกเพื่อที่จะรับกลิ่นของผีเสื้อกลางคืนตัวเมียค่ะ สัตว์อื่นๆก็ผลิตเฟโรโมนในเหงื่อ ปัสสาวะ น้ำลาย น้ำตา และต่อมพิเศษทั่วร่างกายค่ะ อย่างเช่นลีเมอร์หนุ่มก็จะถูกลิ่น จากต่อมบนข้อมือนะคะ เข้ากับหางยาวๆของมัน และกลิ่นนั้นก็จะบ่งบอกถึงสุขภาพที่แข็งแรงของมันด้วยค่ะ เรียกได้ว่าต้องใช้ทุกสัมผัสเลยนะคะ ทั้งรูปรสกลิ่นเสียงลีลาและพละกำลัง ทฤษฎีจีบของสัตว์แต่ละประเภทเนี่ยจะต้องลงทุนลงแรงกันมากเลยทีเดียวนะคะ แต่เพราะการดำรงเผ่าพันธุ์เป็นเรื่องสำคัญต่อชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลาย สปีชีส์ของมันเนี่ยจะดำรงอยู่ได้หรือว่าถูกคัดทิ้งโดยธรรมชาติ ก็ขึ้นอยู่กับการเลือกคู่ชีวิตนี่แหละค่ะ ดังนั้นเรื่องการจีบกันจึงไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆ แต่เป็นเรื่องที่สำคัญทั้งทางทฤษฎีและทางปฏิบัติค่ะ ส่วนพวกเราหากเปิดตาเปิดใจมองให้ลึก เราก็จะสังเกตเห็นถึงความงดงามที่น่าสนใจของความหลากหลายในธรรมชาตินะคะ และวันนี้ OKMD Family ก็มีกิจกรรมดีๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องธรรมชาติมาประชาสัมพันธ์นะคะ ในวันเสาร์ที่ เก้า และ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า OKMD ได้จัดกิจกรรมเชิงความรู้ในพื้นที่สวนสาธารณะเมือง หรือที่เรียกเล่นๆว่า Knowledge in the Park ณ สวนเบญจกิติกรุงเทพมหานคร เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ท่ามกลางธรรมชาติในสวนป่ากลางกรุงค่ะ ซึ่งคุณอาจจะได้เห็นนกรำแพนหางจีบคู่ของมัน หรือว่าได้ยินเสียงกบร้องหาคู่ในช่วงหน้าฝนนี้ หากท่านผู้ชมสนใจเข้าร่วมกิจกรรม สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทางเว็บไซต์ แฟนเพจ และ ไลน์ Official ของ OKMD แล้วมาร่วมทำกิจกรรมกับพวกเราชาว OKMD Family กันค่ะ ฝากติดตามรายการ OKMD Family ในตอนต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันนลินีโสรณสุทธิและรายการ OKMD Family ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ